พระปิดตาก็จะมีทั้งแบบเป็นไม้นะครับแบบเป็นไม้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ใครชอบแบบเนื้อโลหะก็จะตรงนี้นะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดังสามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาที่ วัดหลวงปู่เทียนนะครับ วัดโบสถ์ปทุมธานีนะครับ วัดโบสถ์ปทุมธานี หลวงพ่อเทียนนะครับ วัดโบสถ์ของปทุมก็ มีหลายที่นะครับอีกที่หนึ่งก็คือวัดโบสถ์สามโคกนะครับ แต่นี่เป็นวัดโบสถ์ของหลวงพ่อเทียนนะครับ กราบขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและก็หลวงปู่เทียนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ เคยพาเพื่อนๆมา รู้สึกจะ2 ครั้งแล้วนะครับสำหรับวัด โบสถ์หลวงปู่เทียน วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับ เผื่อจะมีวัตถุมงคลใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน คนเยอะมากเพื่อนๆคนเยอะมากนะครับ ก็จะมีมหาศาลาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมา กราบขอพรนะครับแต่ก่อนอื่นพาไปชมวัตถุมงคลของทางวัดก่อนนะครับว่ามีแบบใหม่ๆหรือเปล่านะครับ โอ้คนมาเยอะนะเพื่อนๆ วัตถุมงคลอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับมี พระปิดตาไม้นะครับขนาดเล็กนะครับ พระปิดตาเป็นไม้นะครับ รุ่นรวยดีนะครับ259นะครับเพื่อนๆปิดตา เป็นไม้มะยมตายพายนะครับเป็นไม้มะยมตายพาย259นะครับ ส่วนด้านในก็เป็นปิดตาไม้เหมือนกันนะครับ ไม้มะยมตายพายนะครับ ขนาดกลางนี้359นะครับ แล้วตรงนี้ก็มาปิดตาผงปิดทองสีเทานะครับ นี่159นะครับเป็นสีเทานะครับ ด้านในเป็นปิดตาผงปิดทองสีน้ำตาลนั่น159เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาปิดตาผงปิดทอง159เหมือนกัน
ไม้มะยมใช่ไหมครับ
แล้วก็เป็นปิดตาผงปิดทองสีขาวนี่159นะครับ ปิดตาผง นี่100นะครับ ไม่ปิดทองนี่100นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นปิดตาผงปิดทองนี่159นะครับ แล้วนี้ปิดตาผงไม้ปิดทองนี่ก็100นะครับเพื่อนๆ อ๋อไม่ปิดทองไม่ปิดทองนี้100นะครับไม่ปิดทองนี้100นี่เป็นเกศบัวตูมเลี่ยมกรอบนะครับ200นะครับแล้วก็160เป็นเหมือนพระสมเด็จนะครับ แล้วก็มีปิดตาสายลุงนะครับ159นะครับ แล้วก็ปิดทาผิวไฟนั้น159เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมีทั้งแบบโลหะแล้วก็เป็นไม้มะยมตายพายนะครับ แล้วก็ปิดตาอัปปาก้า259นะครับ แล้วก็ปิดตาเนื้อนวะนั่นก็359นะครับ ปิดตาก็จะมีทั้งแบบเป็นไม้นะครับแบบเป็นไม้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ใครชอบแบบเนื้อโลหะก็จะตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ 999นะครับเป็น ตรามหานครนะครับเป็นพญาครุฑนะครับ999แล้วก็มี499นะครับมี นี้แบบเลี่ยมนี่999นี้499แล้วก็มีเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้น 1,259นะครับด้านหน้าก็เป็นหลวงปู่เทียนนะครับที่เพื่อนๆเห็นนั่นนะเป็นหลวงปู่เทียนแล้วก็ด้านหลังก็เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับแล้วก็มีแบบนี้นะครับแบบ สร้อยด้วยนะครับ นี่มีเหรียญพระเจ้าตากสินไม่ใส่กรอบนะครับ159นะครับ แบบใส่กรอบนี้199นะครับ มีตะกรุดมหาธรรมราชาสมเด็จพระเจ้าตากสินนี้559นะครับเป็นตะกรุด แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณก็999นะครับ นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณก็159นะครับ มีทั้งสีดำแล้วก็สี ทองนี่ก็159นะครับ มี ท้าวเวสเจ้าสัวนี่ก็299นะครับเลี่ยมกรอบด้วยนะครับ และนี่ก็159นะครับท้าวเวสได้สร้อยด้วยนะครับ
และของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์ได้โปรดรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความ
แล้วก็มีรูปหล่อ หลวงปู่เทียนนะครับ999พระผงก็39บาทนะครับ ด้านในนั้น259นะครับ เป็นรูปหล่อนะ นี่999น่าจะคนละเนื้อนะเพื่อนๆแต่องค์ขนาดเท่ากัน ด้านในนั้นเป็นรูปหล่อหรือว่าเขาติดผิด259นะ แต่ตรงนี้999นะครับ แล้วก็มีเหรียญอัปปาก้าหลวงปู่เทียน ใส่กรอบนี่499นะใส่กรอบให้เรียบร้อยนะครับ ก็มีเหรียญทองแดงหลวงปู่เทียนไม่ใส่กรอบนี่259
อิจิตังปณิ
องค์นี้ 5,559 นะคะ แต่ตอนนี้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าจะสนใจก็ขอชื่อนามเบอร์โทรไว้ ถ้าหากว่าเขาอนุมัติให้ทำต่อ
นี่299นะครับ
แต่ตอนนี้เขาลงชื่อจองไว้ประมาณ10
นี่เป็นสร้อยนี่199นะครับ แล้วก็ มียัน หลวงปู่เทียนนี่159นะครับ นี่200นะครับ เป็นพระผง ด้านในนั้น159นะครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคล ปัจจุบันนะครับของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ
สำเร็จสมประสบทุกประการเทอญ สาธุขอคุณโยมและครอบครัวคุณโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใด
ก็ถือว่าวัตถุมงคลมีหลากหลายนะครับ มีทั้งท้าวเวสพญาครุฑ และก็พระปิดตานะครับ พระปิดตามีทั้ง เนื้อโลหะและก็เนื้อไม้นะครับ มีทั้งสองแบบนะครับ นี่สมเด็จพระเจ้าตากสินนี่ก็ 9,559 นะครับ
จะได้ยัดใส่ปากง่ายๆ จานอยู่ตรงนี้แป๊บนึงจะเอา
นี่เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินขนาด 5 นิ้วก็ 3,500 ตะกรุดมหาธรรมราชาก็ 559 รูปพระเจ้าตากสินพร้อมกรอบก็ 159 นี่เป็นรูปหล่อหลวง ปู่เทียนนะครับ ไม่แจ้งราคานะครับตรงนี้ ทางวัดไม่จัดส่งนะครับเพื่อนๆ เสียดายเหมือนกัน ทางวัดไม่จัดส่ง ใครอยากได้วัตถุมงคลก็มากันได้นะครับ นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณ ของทางวัดโบสถ์ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปกราบ หลวงปู่เทียนนะครับ
เชิญเลยครับท่านที่มาถึงจุดตรงนี้นะครับ จุดตรงหน้ามณฑปหลวงปู่ นะครับ
นี่ครับหลวงปู่เทียน
ได้
ใครจะพ้นฟ้า วัฏสังขารายมัวเมา
หลังจากพาเพื่อนๆ ชมวัตถุมงคลแล้วก็ กราบ รูปหล่อองค์หลวงปู่เทียนแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปขอพร สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
เชื้อสายจีนก็ลั่นกองถวายท่าน5คู่แต่ถ้าสิ่งที่เราอธิษฐานสำคัญกับเราว่าเราจะลั่นให้ตรงกับวันเกิดยกตัวอย่างคุณโยมเกิดวันอะไร วันศุกร์ก็จะอยู่ด้านนี้นะเราก็จะลั่นตรงกลางซะก่อนนะ คู่ที่1คู่ที่2ตรงกับวันเกิด คู่ที่3คู่ที่4คู่ที่5อันนี้คือ5คู่สำหรับคนไม่มีเชื้อสายจีนถ้ามีเชื้อสายจีน เราก็จะตีต่อคู่ที่6คู่ที่7อันนี้คือ7คู่เรียบร้อยเสร็จจากนี้แล้วก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายเราจะสละเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เหรียญใดเหรียญหนึ่งเท่านั้นเนาะเราจะตั้งที่พุทธบาทจำลองให้ได้เมื่อตั้งได้แล้วเราจะลั่นกองถวายท่าน3ทีถามว่าทำไมต้องตั้งเหรียญก็คือเพื่อความอธิษฐานของเรามั่นคงยิ่งขึ้นเราจะตั้งเหรียญนะตั้งเหรียญให้ได้แล้วลั่นกองไปนั้น3ทีถวายท่าน1 2 3แต่ตรงนี้เป็นคู่
นี่เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ
แต่ถ้าหากว่ากลัวจะผิดก็ลั่นคองแขนเนาะ โยมเข้าใจแล้วตรงนี้นะโยมเนาะ
ที่คุณมากราบไหว้นี้เป็นพระพุทธมหาจักรพรรดิ400 กว่าปี หรือเรียกอย่างคือหลวงพ่อสมปรารถนา เวลาคุณขอพรจากท่านเอ่ยนามท่านเลย
นี่เป็นหลวงพ่อสมปรารถนานะครับ
หลวงพ่อสมปรารถนา แล้วเอ่ยชื่อเราอธิษฐานขอเลยนะ ขอได้เรื่องเดียวอย่างเดียวนะ โดยไม่ต้องบนนะ คุณขอกราบไหว้เสร็จเรียบร้อย คุณก็ตีฆ้องสามครั้งท่านได้รับรู้แล้วว่า
หลวงพ่อสมปรารถนานะครับ
ที่คุณขออยู่
เหยียบไม้หนุนดวงด้านหลังหรือยังคะ
อายุกว่า 400 ปีนะครับ
นี่นะตีตามลูกศรแดงเลยจ้ะ
หรือวิหาร 400 กว่าปีกรมศิลป์กำลังบูรณะอยู่
ตามศรแดงนี่นะเหยียบไม้หนุนดวงแล้วจุดอธิษฐานจิตท่านอยู่ที่ฐานท่านนะด้านหลัง
ด้านหลังนะ ดีขึ้นมาแล้วแม้แต่จุดยังขาดแคลนกระเบื้องมุงหลังคา
นี่
แล้วเข้ามาด้านนี้เลยนะคะ
กับพื้นไม้ ที่กรมศิลป์จะทำต่อ
แล้วก็
ไม้หนุน
เราจะร่วม
แม่
ดวง
บุญด้วยอยู่ด้านข้างวิหาร
จ๋า แม่ยืนนี่เป็นไม้ขนุนนะคะแม่เหยียบไม้ขนุน
เราใช้ตะแกรงเพราะท่านเพื่อสะดวกในการทำบุญการเดินทาง
แล้วแม่ก็ อธิษฐานจิตนะคะจุดอธิษฐานจิตยันมหาจักรพรรดิจะอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ออกมาลั่นกองสามทีจ้ะ ได้แล้วค่ะแม่
คือผมกลับบ้านนี้
ส่วนตรงนี้ก็เป็นโบสถ์เก่านะครับอายุกว่า400ปีนะครับซึ่งทางวัดก็กำลังจะบูรณะนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นพระพุทธรูปคือหลวงพ่อสมปรารถนานะครับ อายุกว่า400ปีนะครับ เป็นโบสถ์เก่านะครับแต่กำลังได้รับการบูรณะนะครับ ด้านบนนั้นก็เป็น โครงสร้างเป็นไม้นะครับเพื่อนๆ ถือว่าเป็นโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณนะครับ หลวงพ่อสมปรารถนานะครับเราก็จะมาขอพรตรงนี้นะครับ อายุกว่า400ปีนะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดโบสถ์นะครับ เมื่อกี้ที่ผมพาเพื่อนๆดูด้านนอกนั่นเป็นองค์จำลองนะครับองค์แท้จะอยู่ภายในนะครับนั่นอยู่ด้านหลังนะฮะ อยู่ด้านหลังสุดนะครับ เป็นหลวงพ่อสมปรารถนานะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ